เอาละครับผมการแสดงของน้องๆในโชว์แรกนะฮะจะเป็นเรื่องราวของความพิเศษแสนอัศจรรย์ครับในโรงเรียนเวทมนต์ ฟ้าใสครับนักเรียนเวทสายพืชที่สามารถทำให้ดอกไม้เนี่ยบานทุกครั้งเมื่อเธอคิดถึงนิดา เพื่อนร่วมห้องที่ทำให้ใจละลายได้ทุกครั้งครับ และความรู้สึกของมะลิเด็กเวทกลิ่นหอมที่พยายามปิดบังพลังความหอมทุกครั้ง เมื่อเธอได้เจอกับน้ำผึ้งคู่หูจอมแซว เมื่อทั้ง 4 คน ต้องร่วมร่ายเวทมนต์ใต้แสงจันทร์ภายใต้คาถา บานเพราะคิดถึง จนทำให้ดอกไม้ทั้งสวนบานสะพรั่งกลายเป็นเวทมนต์แห่งความคิดถึงที่สวยงามกว่าคาถาใดๆ และนี่คือ stage DEJAYOU จาก GL5 น้องบัวและ GL11 ลิลลี่ครับ
เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Why you give me the joy? Oh, day Oh, why you give me the joy? Oh, day oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไง day
เราเจอกันนะ
แล้วเจอกัน
เราเจอกันนะ
แล้วเจอกัน
เจอกันเจอกัน
บ๊ายบายนะ
กลับดี
บาย แล้วเจอกัน
ๆหยุดเขินได้แล้วหยุดเขินได้แล้ว เฮ้ย นี่มันจะบานก่อนฉันพูดทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
ก็เธอใจร้อนไง เวทนี้ มันใช้พลังจากความรู้สึกนะ รู้ปะ
ฉันก็พยายามนิ่งสุดแล้วนะ แต่ไม่รู้สิ พอเห็นหน้าเธอมันก็ เฮ้ย ฟ้าใสมีสติ หยุดเขินได้ละเฮ้ย โอ๊ย สติ
งั้นเวลาที่เธอคิดถึงฉัน ดอกไม้เธอคง บานไม่หุบแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ฮะ
ใครคิดถึงเธอกัน ฉันก็แค่ คือมันบังเอิญอะ
อ๋อ บังเอิญแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ
อะไร
นี่ อุ๊ยดอกไม้บานอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เห็นป้าดูดีดูดีดูดี
เฮ้ยหยุดแกล้งกันได้แล้ว
เอ้ ยดูดิ ดูก่อนสิ เฮ้ย เอ้ย
โห ฝีมือคุณฟ้าใสแน่ๆเลย เขินทีไร ดอกไม้บานทุกที กลิ่นอะไรอะ วันนี้กลิ่นใหม่เหรอ กลิ่นเหมือนตอนที่เธอยิ้มเลยอะ
อย่าเข้ามาใกล้สิ เดี๋ยวกลิ่นมันจะ
จะอะไร จะหอมเกินไปเหรอ ในโลกเวทมนต์อะนะ เวลาที่แม่มดมีอาการเขินหรืออาย จะทำให้ดอกไม้บานสวย สีแดงเหมือนแก้มของแม่มดคนนั้น แล้วถ้ายิ่งมีกลิ่นหอมก็แสดงว่า
กลิ่นหอมบางทีก็เกิดจากแม่มดบางตนกำลังเป็นห่วงหรือว่าคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่
แสดงว่าคงคิดถึงมากเลยล่ะสิ กลิ่นถึงได้หอมขนาดเนี้ย เดี๋ยวสิ
คาถาหายตัว
เอ้า เสกคาถาหายไปอีกแล้ว
คืนนี้ฉันจะลองร่ายเวทบานใต้แสงจันทร์ดู เธอช่วยมาดูหน่อยได้ไหม
ร่ายเวทในคืนพระจันทร์เต็มดวง คาถาจะยิ่งทวีอานุภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเวทเกี่ยวกับคำอธิษฐาน
ฉันแค่ให้เธอมาเป็นเพื่อนเฉยๆ ถ้าเธออยากจะอธิษฐานหรือว่าร่ายมนต์อะไรก็เชิญ
พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ ฉันได้ยินมาว่าพวกมักเกิล นอกจากจะชอบอธิษฐานกันแล้ว ยังชอบทำอย่างอื่นอีกนะ
นอกจากจะอธิษฐานแล้ว พวกมักเกิลชอบทำอะไรอีกงั้นเหรอ
จูบ จูบใต้แสงจันทร์ เขาว่ามันจะหวานกว่าปกตินะ ลองดูไหม
เวทมนต์สะกดนิ่ง งั้น คืนนี้เธอก็ทำปากจูไปเลยละกัน ไปละ
นี่รอฉันก่อนสิ
โอม ดอกไม้จงลอย แล้วกลายเป็นพลุ เอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ แปลกดีนะ ดอกไม้บางต้นก็โตได้เพราะเวท แต่บางต้นก็โตเพราะหัวใจ
อย่าพูดให้มันฟังดูโรแมนติกได้ไหม เดี๋ยวเวทฉันก็ทำงานอีกหรอก
โอเค งั้นฉันจะเงียบ แต่เธออย่าคิดถึงฉันเกินไปนะ ไม่งั้นดอกไม้คงได้บานทั่วสวนแน่เลย แถมยัง หอมด้วย
ทุกคน พระจันทร์เต็มดวงแล้ว ดูสิ
เฮ้ย
เอาล่ะ ถึงเวลาทดสอบเวทหัวใจกันแล้ว
เวลาที่เราคิดถึงใครสักคนซ้ำๆ นั่นแหละคือเวทมนต์ที่แท้จริง เวทมนต์แห่งรักบานสะพรั่ง
ความรัก เป็นเหมือนเวทมนต์คำสาปสะกดนิ่ง แต่มีผลทำให้หัวใจเต้นดังไม่เป็นจังหวะ
เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนขมให้เป็นหวาน
ความรักคือเวทมนต์ที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ Love is magic.
Love is magic. คุณว่าพ
เจอเธอไปไม่นาน คุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะ แล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลย เป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจ มันวุ่นวายมาคุยแชทกับเธอและสตาร์เที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลย ไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่แล้วนะ มันยังไงยังไงแล้วนะ ฉันนั้นจะไม่เธอแล้วนะ เธอนั้นช่วยมารับผิดชอบที เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Ah, ah, Oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว my deja vu เหมือนฉันโดนสะกดไว้ในห้วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ แล้วเธอล่ะรู้สึก นึกถึงกันบ้างไหม ฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Ah, ah, oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว Oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Ah, ah, oh boy you give me deja vu Ah, ah, oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว my deja vu
และนี่คือ GL5 บัวและ GL11 ลิลลี่